น้องน้องพี่ชอบน้องอ่ะ
เออ หนูไม่ได้ชอบพี่อ่ะ พี่อ้วนและเสี่ยงเป็นโรค NCD
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับช่วยผมด้วยวันนี้ผมไปสารภาพรักมาแต่เขาตอบปฏิเสธเขาว่าผมเป็นโรคเอ็นอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมเสียใจมากเลยช่วยผมขอทีนะครับสาธุ
โรค NCD โรคที่คุณสร้างเอง หากยังมีพฤติกรรมเหล่านี้
มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกันเป็นอย.
กินรสจัดหวานจัดมันจัดเค็มจัด
น้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวันมาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกา
ขาดการออกกำลังกาย
ย Check Check ของกินที่ดูน่าทานของสดที่อยู่ได้นานอาจมีสารเจือปนข้างใน
เครียดนอนดึกนอนน้อย
ผลิตภัณฑ์ความสวยดูฉลากก่อนจะใช้
หากยังทำพฤติกรรมเหล่านี้ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้
มีภัยใกล้ตัวมากมาย
พวกเราชมรมอย.น้อย
มาร่วมกับอย.
โรงเรียนวัดสุนทรเทพคีรี
กันตรวจสอบสารปนเปื้อนกันถ้ามีนี้มันอันตราย
ชวนทุกคนมาเช็ค หลีกเลี่ยงโรค NCD เฮ้
มารวมกันให้ความรู้สู่เพื่อนๆทั้งหลายช่วยกระจายข่าวสารกันนะเธอ
เช็คที่หนึ่งหากนั่งเรียนนานๆควรขยับร่างกายบ้าง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูสวัสดีครับ
จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอนเพื่อชีวิต
เช็คที่สองหลีกเลี่ยงทานอาหารรสจัดไม่กินหวานมันเค็มกันนะคะ
ที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา
เช็คที่สามพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้ผ่อนคลายด้วยกิจกรรมที่ชอบ
Check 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 อย. Check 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 Check
เช็คที่สี่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 5 วันต่อสัปดาห์
Check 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 มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกันเป็นอย.
เช็คที่ห้าหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่สูบบุหรี่
น้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวันมาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกาย
อย่าลืมมาเช็คให้ห่างไกลจากโรค NCD กันนะคะ เฮ้
Check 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 พวกเรามา Check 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 อย. Check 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 มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกันเป็นอย.น้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวันมาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกาย Check Check ของกินที่ดูน่าทานของสดที่อยู่ได้นานอาจมีสารเจือปนข้างใน ผลิตภัณฑ์ความสวยดูฉลากก่อนจะใช้ มีภัยใกล้ตัวมากมาย Check Check มาร่วมกับอย.กันตรวจสอบสารปนเปื้อนกันถ้ามีนี้มันอันตราย มารวมกันให้ความรู้สู่เพื่อนๆทั้งหลายช่วยกระจาย ข่าวสารกันนะเธอ Check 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 อย. น้อย Check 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 จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อชีวิตที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา Check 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 พวกเรามา Check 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 อย.น้อย Check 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 พวกเรามา Check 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 อย.น้อย Check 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 มาพวกเรามาเป็นหูเป็นตาไปด้วยกัน เป็นอย.น้อยตรวจตราของกินของใช้ประจำวัน มาพวกเรามาเรียนรู้วิธีป้องกันสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกาย บอกต่อครอบครัวของเราว่าสารเคมีไม่เอาวิธีที่ดีทำยังไง มารวมกันให้ความรู้ผู้บริโภคทั้งหลาย ปลอดภัยใส่ใจกันทุกวัน Check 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 อย.น้อย Check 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 นี่คือหน้าที่ของเราเพื่อสุขภาพของเราที่โรงเรียนและชุมชนใกล้ๆขอความร่วมมือผู้ค้าเห็นใจพวกเราเถิดนะจำหน่ายอาหารปลอดภัย จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อชีวิตที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา จะถูกจะแพงก็ต้องระแวงไว้ก่อน จะกินจะใช้ต้องดูละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อชีวิตที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา Check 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 พวกเรามา Check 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 อย.น้อย Check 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 อย.น้อย Check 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 พวกเรามา Check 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 อย.น้อย Check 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 อย.น้อย Check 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 ดูละเอียดทุกขั้นตอน เพื่อชีวิตที่ดี โรคไม่มีปลอดภัยไปกับพวกเรา
นบุรีโย ครับ
Check Check.